สวัสดีครับคุณป๊อปคร
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่เกศ
ับนะครับวันนี้ดีใจนะครับคุณป๊อปให้เกียรติเข้ามาในสกู๊ปข่าวนะครับของ
ครับ
Super Model Networks อีกครั้งครั้งก่อนเราเจอกันนะครับที่เดอะบอลบางกะปิ
ครับ ครับ
นะครับเที่ยวนี้ CEO ป๊อปของเรานะครับมานะครับในฐานะผลักดันสิ่งดีๆ เพื่อผู้บริโภคนั่นก็คือนะครับอาสาสมัครคุ้มครองและป้องกันผู้บริโภคนะครับ
ใช่ครับ
CEO ป๊อปครับตอนนี้นะครับในเรื่องของนาน่าเชงกับอาสาสมัครอย่างนี้เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
จริงๆแล้วมันเป็นการเกี่ยวข้องของทุกบริษัทขายตรงนะครับ
อ๋อครับ
คือผมมองว่าโครงการนี้มันต้องการเฟ้นหาผู้ประกอบการ
ครับ
ธุรกิจสีขาวนะครับที่อยากจะผลักดันให้เราก็ต้องการความคุ้มครอง
ครับ
แล้วเราก็อยากให้เพื่อนของเราถูกการคุ้มครองที่ดี
อืม
งั้นขายตรงเนี่ยผมมองว่าธุรกิจขายตรงใหม่เนี่ยมันควรที่จะต้องมีการช่วยเหลือจากภาครัฐ
ครับ
มากขึ้นนะครับ หรือบางทีแบบการเข้าถึงผู้การหรือการเข้าถึงการกำกับดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวแต่วันนี้ปคบเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของผู้ประกอบการ
ครับ
รวมถึงอย่างพี่กติเองก็คือทำธุรกิจใช่ไหมครับทำยังไงที่พี่จะทำถูกกฎหมายทำยังไงพี่จะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบทำยังไงที่พี่จะเดินไปในสังคมแบบถูกต้องรวมถึงพี่อาจจะเป็นหูตาให้กับทางภาครัฐได้ด้วยในอนาคตนะครับ
อืม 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 นะครับถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเชงนะครับของภาครัฐบาลนะครับที่เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาผลักดันมอบสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคทีนี้มาถึงนาน่าครับมันมีคำว่าเชงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับดังมากนะครับในสื่อสารออนไลน์มันคืออะไรครับ
ครับ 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 ก็คือการเปลี่ยนทัศนคติที่ถูกต้องนะครับการคำว่า
ครับ
change คือการเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าทุกครั้งการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะได้อะไรบางอย่าง
ครับ
แต่มันต้องเสียอะไรบางอย่างแต่ว่าผลดีมันได้กว่าผลเสียเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต
อืม ครับ นะครับ change ครั้งแรกที่ผมเห็นคำนี้ก็คือคำของบารักโอบามา
ครับ ครับ
คอนเซปต์ change เที่ยวนี้นาน่า change จะเกิดสิ่งที่มันเติบโตขึ้นแน่นอนแล้วทราบว่าเป็นบริษัทเดียวนะครับที่มีเขาเรียกว่าคล้ายๆธุรกิจ time sharing หรือที่เรียกว่า
ครับ
holiday
ครับ
ขยายความนิดนึงนะครับคำว่า change กับ holiday ที่เข้าอยู่ในนาน่าเนี่ยครับ
คือในตัวของนาน่าเองผู้ถือหุ้นเนี่ยอย่างพี่ชาญพี่ตุ๊กเนี่ยก็เป็นเจ้าของนาน่ารีสอร์ท
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเปิดมา6ปี7ปีแล้วก็คือเป็นได้รับการยอมรับจากกลุ่มเครือข่าย
อืม ครับ
เราก็คิดว่าทำยังไงให้การเดินทางที่เขามานั่งสัมมนาหรือว่าการมาพักในนาน่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เกิดผลประกอบการเกิดขึ้นหรือว่าแบ่งปันให้กับคนทำเครือข่ายมีสิทธิ์ได้
ครับ
return กลับคืน
ครับ
เราก็นำเอาส่วนนี้ครับมาคิดเป็นคะแนนเป็น
ครับ
PV เพื่อจะกลับคืนไปให้กับผู้ที่เข้ามาพักในนาน่ารีสอร์ทบางทีรู้ว่ามาเที่ยวนาน่าแล้วสนุกแต่อยากจะไปแนะนำต่อทำยังไงให้เกิดรายได้ก็เนี่ยครับนี่เป็นโครงการที่เราจะจัดขึ้นมาซึ่งไม่ใช่เป็นการขายแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับแต่เป็นขาย
อ๋อ อ่า อ่า อ่า
voucher ค่าห้องบริการธรรมดา
อ๋อ
เหมือนพี่เกรติไปซื้อ ไปจองใน Agoda พี่ได้ราคาพิเศษส่วนหนึ่งแต่พี่มาจองผ่านนาน่าแอสเซเว่นพี่ก็จะได้ราคาจาก
อ่า อ่า อ่า
6,900 เหลือ 3,800 ประมาณนี้คอนเซ็ปต์คือแค่นี้เลย
หมายความว่าเที่ยวไปรวยไปเลยเหรอครับ
ใช่ครับนี่คือโครงการที่เราจัดขึ้น
เราชอบจังเลยทานผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันเถอะที่นานารีสอร์ทตรงแก่งกระจานนี้ใกล้ๆนี่ชั่วโมงกว่าๆ
ครั่บ ครับ เคยไปแล้ว ใช่ไหม
เคยไปแล้วสวยโคตรอลังการ
ใช่ไหมครับถูกต้องครับ
สุดยอดมากนะครับวันนี้อยากจะฝากอะไรให้กับผู้บริโภคบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภคครับ
ก็ฝากนะครับยังไงที่รับชมอยู่ทาง Super Model Network นะครับก็ฝากให้เข้ามาร่วมกันคือบางครั้งที่เรา อาจจะเจอเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องร้องทุกข์
ครับ
หรือบางเรื่องที่อยู่บนออนไลน์ที่เราไม่กล้าจะไปบอกใครวันนี้เนี่ยหน่วยงานภาคเอกชนหรือภาคบุคคลเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลให้กับทุกๆคนอย่างน้อยคุณเข้ามาอยู่กับเราคุณมีความภูมิใจที่คุณได้ทำเรื่องดี
ครับ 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 อืม ครับ อืม นะครับสุดยอดนะครับกับ CEO ป๊อปของเรานะครับเรามั่นใจว่านะครับบริษัทของคนไทยที่จะเติบโตนะครับก้าวเข้าสู่สากลนะครับ
ๆครับ ครับ
step แรกก้าวเข้าสู่ AEC
ครับ
โดยที่มี CEO ปั๊บเนี่ยเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับจะสร้างสรรค์นะครับสีสันและความงดงามให้กับผู้บริโภคของเรา
ครับ
นะครับยังไงเรียนเชิญนะครับแวะที่สตูดิโอเราบ้างนะ
ครับครับ ยินดีครับเดี๋ยวไปแน่นอนขอบคุณครับพี่เคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ